สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะ ในหน่วยปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันค่ะว่าในหน่วยเราจะทำอะไรบ้างนะคะ ตอนแรกนะคะเรามารู้จักอุปกรณ์ก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ1คือใบงานนะคะ2ก็คือสีไม้หรือสีเทียนนะคะ3จะเป็นจานกระดาษค่ะ แล้วก็ไม้ไอศกรีม4นะคะ จะเป็นกาวแล้วก็กรรไกรค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นใบงานนะคะ ที่ครูน้ำได้ให้ไปนะคะ จะมี รูปรถนะคะ แล้วก็เป็นรูปท้องถนนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะก็คือครูน้ำจะให้เด็กๆนะคะ ระบายสีนะคะ รูปที่ครูน้ำได้ให้ไปนะคะ จะเป็นรูปรถนะคะ แล้วก็รูปท้องถนนนะคะ เด็กๆระบาย ตามจินตนาการของเด็กๆเลยค่ะ ระบายให้สวยงามนะคะ เน้นก็คือไม่ออกนอกเส้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้เด็กๆเตรียมหยิบกรรไกรนะคะ เพื่อเราจะทำขั้นตอนต่อไปนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าจะมี2รูปด้วยกันนะคะ ก็คือรูป ท้องถนนนะคะ แล้วก็อีกรูปหนึ่งคือด้านบนนะคะ จะเป็นรูปรถยนต์นะคะค่ะ ทีนี้นะคะเรามาเริ่มใช้กรรไกรนะคะ ตัดตามรูปเส้นปะเห็นไหมคะข้างๆจะมีรูปเส้นปะที่เป็นดำๆอยู่นะคะ ให้เด็กๆค่อยๆนะคะค่อยๆตัด ตามเส้นปะนะคะ ตัดเป็นวงกลมตัดให้ออกมาให้หมดเลยนะคะ ตัดกระดาษส่วนนี้ออกมานะคะ เป็นรูปวงกลมออกมาเลย เราได้ส่วน ถนนมาใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะเหลือรูปรถยนต์นะคะ ทีนี้เรามาเริ่มตัดรูปรถยนต์กันเลยนะคะ เด็กๆ ค่อยๆตัดนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ตามเส้นปะนะคะ ที่คุณครูน้ำได้ทำมาให้เด็กนะคะ ค่อยๆตัดนะคะ พยายามตัดให้ชิดเส้นปะมากที่สุดนะคะ เด็กๆ ค่อยๆตัดออกมานะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราจะได้ ทั้งสองอย่างนะคะ ก็คือรถยนต์แล้วก็ รูป ท้องถนนนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกิจกรรมต่อไปเลยค่ะ เมื่อเราเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ให้เด็กๆนะคะ หันกลับด้านนะคะ คือคว่ำด้านที่เราไม่ได้ระบายสีลงนะคะ แล้วก็ทากาวเลยค่ะ หยิบกาวนะคะ มาทาด้านบริเวณด้านหลังเลยนะคะ เด็กๆ ด้านหลังทาให้ทั่วเลยค่ะ บริเวณด้านหลังนะคะของกระดาษ เพราะว่าเราจะใช้ในส่วนนี้นะคะ แปะไปในจานกระดาษค่ะ ค่ะเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะนำแผ่นกระดาษแผ่นนี้นะคะ แปะลงไปในจานกระดาษพร้อมกันเลยค่ะ แปะให้สนิทเลยนะคะ เด็กๆ กดด้วยนะคะเนี่ยค่ะ กดให้รอบๆเลยค่ะ กดให้แน่นที่สุดค่ะ ในขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะนำ คัตเตอร์นะคะ หรือว่ากรรไกรก็ได้นะคะ ให้ผู้ปกครองทำนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ จะให้ผู้ปกครอง กรีดตามเส้นปะที่อยู่กลางถนนนะคะ เห็นไหมคะ เส้นปะ นะคะ กรีดลงไปเบาๆนะคะ พอที่มันจะมีช่องว่างนะคะ ที่ให้ไม้ไอติมเนี่ยเสียบลงไปได้ค่ะ พอเรากรีดนะคะ ก็จะเป็นช่องว่างแบบที่เห็นเลยนะคะ แล้วก็ เราจะนำไม้ไอติมเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เสียบเข้าไปในช่องว่างที่เราเจาะเมื่อกี้นะคะ พอเราเสียบลงไปนะคะ รถก็จะสามารถขยับนะคะ หรือเลื่อนบนท้องถนนได้นะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำ ศิลปะสร้างสรรค์นะคะ เด็กๆก็จะได้ผลงานของเด็กๆนะคะ แล้วก็ในสัปดาห์หน้านะคะ คุณครูน้ำจะสอนเรื่องอะไร เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันค่ะ